หลังจากที่ผมไปแอ่วเฮือนของป่ออุ้ยลูนสนธิคูณ ศาลาแปงเฮือนที่มีฝีมือคนหนึ่งของแม่แจ่ม แม่ออนศรีมูลแก้ว ลูกสาวของป่ออุ้ยลูนก็ปาผมไปแอ่ววัดนางแลที่อยู่บ้านนางแลตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านของป่ออุ้ยลูน แม่ออนศรีเล่าให้ผมฟังว่าป่ออุ้ยลูนเปิ่นได้บริจาคที่ดินให้แปงวัด เพราะพี่น้องชาวบ้านจะได้มาทำบุญที่วัดใกล้บ้าน วัดนางแลก็เลยเป็นวัดประจำหมู่บ้านนางแลต้นตาลมาจนแผ่วบัดเดี๋ยวนี้ ป่ออุ้ยลูนยังช่วยแปลงวิหารและศาลาหลายหลังในฐานะที่เป็นศาลาในขณะนั้นโตย ที่มาของชื่อบ้านนางแลแม่ออนศรีบอกผมว่าสมัยก่อนจะมีวัดเก่าที่เป็นวัดร้างแถวๆนี้ จะมีรูปปั้นของแม่ยิงที่กำลังแลพอ พี่น้องชาวบ้านเลยตั้งชื่อว่าบ้านนางแล นะครับ อันนี้คือวัดนางแลเนาะ
เจ้า นี่วัดนางแล
เป็นวัดประจำหมู่บ้าน
เป็นประจำหมู่บ้าน
ครับ แต่เดิมมันชื่อวัดอะไรอะแม่
ก็ชื่อวัดนางแลน่ะ
วัดนางแลเหมือนกันเนี่ยเนาะ แปลงได้เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
แปลงปี26
26โอ้วัดเปิ้นก็จัดกว้างอะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้มีศาลา อันนี้ตั้งนอกนี่บรรยากาศของนอกนี่มีต้งเนาะ
มีตู้
เพิ่นปลูกข้าวช่วงนี้กำลังงามพอดี มีกองหลวงมาเล็กมาเล่นเลยแม่ ปาไปพอกองหลวงกันแม่
กองหลวง
ครับ เวลาเปิ้นมีแข่งกองหลวงนี่เปิ้นก็จะใจกองนี่กลับไปแข่งแม่
ได้กล่องนี่ไปแข่ง ไปกุฏิอ่ะ
ไปกุฏิเลยกะ
ที่ไหนแม่แจ่มนี่นะจะไปกุฏิเลย
ครับ โอ้หลวงแตะหลวงว่าดู
<laughs>
<laughs> มี3แกนด้วยกัน
มี3แกน
3แกนด้วยกัน แก่นไหนตีเอาไปแข่งนี่
แข่งบ่อยมันจะแก่นนั้น
แก่นปุ่นนะ
อันนี้เอาไปแห่เอาไปอาติสำหรับเนี่ยมีงานปอยหลวงมีอย่างเงี้ย กับวัดที่แข่งนี่เอาไปนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
กินรางวัลก็คือแก่นนั้น <laughs>
รางวัลแก่นนั่นเนาะ แล้วไปสลาที่ไหนเพิ่นมาแปลงกองที่นี่
สลาเอ๊ะมันจะมี คนนอกมันน่ะมาแปลงให้นะแต่ว่า
ครับ คน
หมู่ชาวบ้านก็ช่วยกัน
ครับ
เอาไม้ก้อย
ไม้นี่กว่าจะได้ต้นนี้ต้องปูนักแกกันนะแม่นะ
นักแก่
โอ้อันนี้เป็น วิหารเนาะ
วิหาร
อันนั้นเป็นพระธาตุอยู่บนดอย
พระธาตุ
แล้วแต่นี่เป็นกุฏิ
เป็นกุฏิ
กุฏิตุ
เป็นที่ผู้อุยลูนบริจาคเนี่ย
อ๋อตีนี่แต่เดิมนี่อุ้ยลูนเป็นคนบริจาคหมดเลย
อุย ลูนเป็นคนบริจาค
หมดเลยเนาะ บริเวณวัดทั้งหมดเลยกี่ให้อะแม่
มันจะมีอยู่4 ไร่ไปได้นี่นะแต่เอารอบนอกขึ้นมาแหมก็จะเป็น
ครับ สี่ให้หมดเลยเนาะ
อ่ะ
อ๋อ
4 ไร่
อุ้ยลูนนี่เป็นใจบุญสุนทานเด้อเนาะ พูดถึงว่าตอนสมัยอุ้ยลูนนี่ก็เป็นเศรษฐีของหมู่บ้านกันเนาะแม่เนาะ
<laughs> มันก็บ่เชิงมัน
เนาะ
<laughs> อย่าได้อะ
<laughs>
มีที่เก่าที่เดิมเนาะที่พ่ออุ้ยฮื้ออยาก
ครับ เราไปดูนะแล้วบนธาตุนั่นเป็นธาตุชื่อว่าอะไรแม่
ธาตุมันจำลองหริภุญชัยอ่ะ
อ๋อจำลองหริภุญชัยมา ใส่ชุดนี่แม่ก็จัดเฟิงอ่ะ ใส่เสื้อเนี่ยใส่สิ้นนี่นะ
<laughs>
นี่คือบริเวณ
โอ้ยรุ่นนี้จะได้แปลง หลังนั้นนี่ นี่แล้วก็หลังน้อยนี้อุลุนบ่ได้แปลงหลังนี้อุลุนก็บ่ได้แปลง
ครับ อุ้ยลุ้นแปลงหลังในห้อง
มันนี้หนึ่งหลังสองหลังสาม สี่
อ๋อ
สี่หลังแต่หลังน้อยนี่บ่ได้แปลงหลังที่กองอยู่ห้างก็บ่ได้แปลงที่นี่ก็บ่ได้แปลง
อันนี้ผมได้แปลงเนาะยกเว้นตอนนี้เนาะแต่วิหาร
บัด นี่ฮะ
กุฏินี่อุ้ยลุ้นแปลง
อุลุน
ฝีมือเก่งอะเนาะมันเป็น
เป็นคนเกิดอยู่อะแต่ว่า ก็จ้างสลาตั้งนอก
ครับกึดอยู่ว่าจะเอาแบบไหนเนาะ แล้วศาลานี่อุ้ยลุ้นกับแปลงเนาะ
อุลุนกับแปง
อ๋อ จ้างตัวนี้เอาไว้แห่กันแม่
<laughs> เอาไว้ประดับเนี่ยแปลงไว้
ครับ
<laughs> ไว้ประดับวัดมา
เอาไว้ประดับมีควายตัว และมีตูบตัว อันนี้คือตูบเนาะแม่เนาะ
ตูบน้อย
อันนี้ต่างงัว งัวล่อ ล่อแต้ แต่ว่า งัวปลอม
งัวปลอม
<laughs> และมีควายอยู่ตั้งลุ่ม และอันนี้ เปิดห้องวัดต่างตีไว้ต่างอ่ะ
เป็นต่างเมี่ยงก่อนนั้นนะกะ
สมัยก่อนนี่นะ
เป็นไปซื้อเมี่ยงมาขาย
อ๋อ
ใจตังเนี้ย
โหนี่เปิ้นกระแปลงเมื่อวันที่
แปลงมาเมื่อนี้จ้ะ
63นี่บ่ได้เนาะ
ปี 63เนี่ยปี
ขึ้นไปตรงบนอีกอะมั้ง
ขึ้นไปส่อง
อันนี้ผามซอก็ได้กันเนี่ย <laughs> แต่ตรงบนนี้ก็มีสลีอยู่
ถามโซ
มีกับข้าวมีหนังสืออยู่มีมีดดาบตัว มี ฮังโลตีทำอาหารตัว อันนี้ปออุ้ยรุ่นมาได้ตันแปลงเนาะ
มาได้แปลง
นี่สลารุ่นใหม่
ศาลารุ่นใหม่
บรรยากาศดีครับแม่เอาลองไปพอตี
พอวิวตรงกลางตรงเนาะ
วิวศาลาหน่อยไหม มันพอออกไปนี่ มันพอหันตรงเขียว
ขึ้นอยู่บนพระธาตุซ้ำวิวงาม
ซ้ำวิวงามขนาดเนาะ
วิวงามขนาด
ฮะ อันนี้ก็วิวจัดงามเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมสูงประกอบตัวแม่ ก็เตือผมกลายไปบ่ได้นะ
กลายไปที่ไหนไปตัง
ไปกองการน่ะ
บ้านป้อลูนแปลงเห็นหลังหนึ่งมีอยู่เหนือน่ะ
อยู่เหนือฮะ
ใกล้ก่อนจะถึงกองกันน่ะ
อ๋องามยีเลยเนาะ
งามงามเหมือนกัน
เป็นบ้านของไผ่ผู้แม่
บ้านป้ออุ้ยนะป้อเจ้าของป้อนะกะ90 97
ครับ
แก่แล้วแม่โอ้ยเกี้ยวไปปีหนึ่ง
อืม อืม
มีสองคนเนี่ยคนแก่ในหมู่บ้านน่ะ
สอง ครับ พูดถึง เว้นช่วงนี้มันจะปลูกเข้านะแม่เนาะ
ปลูกข้าว
แล้วถ้าเว้นจะเข้าแล้วเหรอ
หลัง หอมแดง
หอมแดงหลง
หอมแดง มันหมด
แม่นหมดเลย
อ่ะ หอมแดงห้องข้าวโพด
และอันนี้เป็นกับปลูกพริกเหมือนกัน แซมไปดู บรรยากาศดีแต่ วัดนางแลวิวดีถ้ามีปอยหลวงนี่ม่วนเนาะ
ม่วน
<laughs>
<laughs>
ถ้าปอยหลวงนี่ม่วนแต่บรรยากาศวัดเปิดดีและกว้างเลยอ่ะ ดูต่างขนาดไหน แล้วพามีเก๊ไว้ตั้งไหนแม่
ไอ้เกบ่มีจ้างซอเอาไว้ตั้งลุ่มหั่นน่ะ
เอาจังซอไว้ลุ่มหมดเลยอ่ะ
จ้างซอไว้ลุ่ม หน้าวัด
หน้าวัดหมดเลยเนาะ
เนี่ย แถวจ้างซอนี่มันจะมีเวทีรำวง ย้อนยุคอยู่นู่นกลางโต้งนั่นน่ะ
ครับ ครับอ๋อจูกลางตรงนี่เลยเนาะ
<laughs> จูกลางโต้งนั่นเลย
ขอบคุณแม่ออนศรีนักๆเลยครับที่ปาผมมาแอววัดนางแลตีนี่วัดเปิ้นงามขนาดเจ้าหมูเจ้าจูมมาแอวแม่แจ่มก็ลวดมาแอววัดนางแลตัวนะครับ